วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ใหม่อย่าง Stuart นะครับผมหรือว่าโจ๊กเกอร์เก่านั่นเองนะครับผมในตำแหน่ง jungle rank Supreme 50 กว่าดาวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยโคตรตึงนะครับผมเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนแผนที่ใหม่รวมถึง Dark Slayer ใน patch ใหม่นี้ด้วยนะครับผมเรียกว่าสับสนกันไปหมดเลยนะครับผมมาดูกันนะครับว่า Stuart ป่าของผมเนี่ยมันจะสามารถเล่นได้ไหมนะครับผมใน rank Supreme 50 กว่าดาวเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กันที่หน้า draft ตัวละครแล้วนะครับผมก็เรียกว่าได้เป็น Stuart แล้วนะครับผมเกมแรกของ patch ใหม่ด้วยนะครับเนี่ยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ที่ผมไปดูมารู้สึกว่า skill หนึ่งของ Stuart เนี่ยมันจะเบาลงนะผมหรือว่าโจ๊กเกอร์เก่านั่นเองนะผมก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็น rune ประมาณนี้นะผมก็คือ On 8 Rage 2 Spirit 8 Excalibur 2นะครับผมแล้วก็ Dragon Claw 10นะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้เราจะมาลองเป็น Stuart ป่าใน rank Supreme นะครับผมมาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นไหวไหมนะครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่นี้นะครับผมแต่ว่าผมว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้เล่นยากนะผมคล้ายๆเวลไฮแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการใช้ passive เป็นหลักๆนะครับผมก็คือ stack เต็มปุ๊บมันเข้าโหมด berserk เหมือนเวลไฮนั่นเองนะฮะ และที่สำคัญ skin มันเท่ได้ดี ตัวละครก็แจกฟรีอย่าลืมไปรับกันนะครับ มันมีท่าเต้นด้วยนะ ซื้อแพ็ค skin พร้อมกับท่าเต้นนี่100 กว่าคูปองเองนะผมค่อนข้างสวยเลย แต่ว่า patch ใหม่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะผมสำหรับ patch นี้นะฮะป่าอะไรเงี้ยจะเล่นยากนะเพราะว่ามีพุ่มนี้แล้วนะครับผมเห็นไหมมันมาดักกันตรงนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยเชี่ย patch แรกผมงงจัดเลยมังกรอะไรก็ดูยากขึ้นนะครับแต่ว่า Stuart เป็นตัวที่ฟาร์ม2กองได้นะครับผมแต่หลักๆก็ลากเข้าพุ่มนะนี่เห็นปะฟาร์ม2กองได้ แล้วก็ punish ก็1,300นะครับผม แต่ถ้าที่ทุกคนสังเกตดูนะครับคือยิงอะ200นะ Stuart อะแต่ว่าจรวดอะ400แม่งโคตรเบาเลย ดูเนี่ยบุ้ง475นะครับอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามัน nerf นะครับผมเรื่องความแรงของ skill หนึ่ง
มาซุ่มรอในพุ่ม
เมื่อก่อนโจ๊กเกอร์มันจะแรงกว่านี้ครับง่ายๆ skill 2ของ Stuart ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมกันกายภาพบวก movement speed ที่ผมใส่เซริเวอร์มาเพราะว่ามาดูดเลือดนิดหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะเล่นยากนะครับช่วงต้นเกมแต่นี่มีตีมีผมว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพื่อนแทงให้แต่ใส่ไปแล้วผม ก็ธนูเลยแล้วกันนะฮะ stack จะขึ้นได้ต่อเมื่อเราตีโดนคนนะครับทุกคนถ้าขึ้นฮีโร่ไม่โดนรอดักหน่อยดีกว่า มันจะได้เลยนะ มังกรเมื่อก่อนจะอยู่แบบประมาณนี้นะเยื้องๆบนขวา แต่ patch นี้เปลี่ยนนะครับผมอ้าวโลกจัดครับอ้อย ulti ละน่าจะเสียก่อนเลยนะ แปะแม่งเลยครับ ว่าผมได้ไง แต่เหมือนจะไม่ทันนะเข้าบูได้นะครับอุ้ยตีเยื้องขนาดนี้ได้เลยเหรอ ก็ซัดเลยดิ ชิบหายอ้อยมา8วิ ulti ไม่มีโจ๊กเกอร์เอ้ยมันไม่เล่นโอเคสวย
ป้อมเลนกลางของเรา
ถ้าถามว่าชอบ ulti ของโจ๊กเกอร์หรือว่า Stuart นะครับผมพูดตามตรงเลยว่าชอบของโจ๊กเกอร์มากกว่า
An enemy has been defeated.
แล้วเพื่อนผมโหดจัด แล้วผมมีตีมี boost ตังค์ด้วยไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
creep มันหันหัวไวจังวะมันฉลาดขึ้นนะครับเนี่ย เอา Firestorm Bow ชิ้นแรกเลยแล้วกันครับ ถ้าเล่น jungle ก็จ่าย skill มั่วๆไปได้เลยนะครับผมเรามี Endless Cycle ต่อให้เราตายแล้วก็รีบกลับมาได้นะ แต่หลักๆคือผมอยาก boost ครับผม 2,000 แล้ววะมีตีมี่น่าสบายจัด นึกถึง meta ลินดิสเลยนะครับ carry ป่า น่าละ700อย่างจะโดนแต่บนเหมือนจะโดนเลยฮะโอเคโดนจริงแต่ omen น่าจะชิวๆปะ จับได้ตายเลยนะ โอ้ยมึงโหดอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อนเชนมาดิ แปะครับ ยิง stack มา stack อยู่ไหนอ๋อ stack มันเข้าแล้วเฮ้ยจรวดโคตรไวครับทุกคน เฮ้ยจรวดไวมากเฮ้ยยิงโอ้โหจรวดไวมากไวจริงไวจริงแต่ผมตายว่ะ3 วิ 2 วิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
1 วิ โอเคเกิดเลยเฮ้ยพอเข้าโหมด berserk แล้วจรวดมันไวมากเลยนะครับแบบกดรัวๆได้เลยอ่ะไม่ค่อยมีท่าแล้วอ่ะ ว่ะข้อดีก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่เราใช้ Endless Cycle ไปแล้วนะครับผมรอบนึง แปะให้ ยิงยิง ยิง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 จรวดปึ๊บกดได้เลยอ่ะผมว่ากดได้เลยตอนแบบนัวๆอยู่อ่ะกดได้เลย
ป้อม
ถ้าแบบนัวๆอยู่อ่ะกดไปเลย
ถูกโจมตี
ยังไงมันก็ออกท่าไวมากนะครับผม แล้วก็ damage จะแรงขึ้นด้วยนะครับตอนมันเข้าโหมด berserk อ่ะฉะนั้นผมว่า item อย่างพวก Omni Arm ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น item ที่ออกจากเกมนี้จะเป็นเซตนี้นะครับผมที่ผมตั้งไว้ อ้อยมันไม่น่าไหวกับผมนะเงินผมนำตั้ง1,000อะ แต่ผมไม่มี ulti มันก็น่าจะไหว เข้าโหมด berserk แล้วกดยิงรัวๆเลยครับชิล แปะครับยิงครับยิงครับ กดปุ๊บออกปั๊บโคตรรัว ก็คือผมคิดว่า Stuart patch นี้ไม่จำเป็นต้องออกดาบแดงนะครับผมถ้าจรวดมันจะเบาขนาดนี้นะ อาจจะต้องแบบเป็น DPS อะไรอย่างนี้ไปเลยผมออกขี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ดี ก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับผมสำหรับ Stuart มันเพิ่งเข้าวันแรกไงเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ค่อยมีคนคิด build item อะไรออกแต่ผมออกเซตนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือ Broken Omni นะครับผม เล่นให้แบบเหมือนคล้ายๆลินดิสอะถ้าคู่อ้อยกับฮายาผมว่าคู่เราโหดอะโหดก็เยอะไวละ ไปดิ รับได้หมดอะน้องอ้อยอยู่ล่างครับ แต่จริงก็ยิงเบานะ ถ้าไม่เข้าหมด berserk นี่ไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ ช่วยลิเลน่าเร็ว
ถูกโจมตี
ช่วยแล้วครับ ทัน เพราะฉะนั้นเกมนี้เราจะไม่ออกดาบแดงนะผมเราจะขึ้น Broken เสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้น Omni Arm แล้วตามด้วย Morning Star อะไรเงี้ย ตายได้เลย ยิงนัดเดียวเข้า berserk เลย อยู่เลือดแป๊บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บจริงเจ็บจริง ไม่มี stack เหมือนโจ๊กเกอร์ patch ที่แล้วนะครับ ก็ยิงนัด500นะวันยังค่ำแต่ก็ได้ก่อนดิ เรื่องความเร็วในการตี object นี่เรียกว่าช้าได้เลยนะครับ อาจจะต้องเอาไปเล่นออกคจริงๆแหละผมว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหแปะไกลมากครับ แต่ผมจะตายวะ ระยะแปะของ ulti ผมว่าไกลขึ้นนะครับผม แต่ว่า เบา เฮ้ยน่าโดนน่าโดนน่าโดนมาปิดหน่อย เข้ามาที่ยูเอทอนแปะแล้วครับเข้า berserk ครับผมสองนัดตายครับ นี่หรือดาบแดงก็ยังเป็น item ที่ดีว่ะ แต่ไม่หรอกครับเมื่อกี้ damage ตีมี่มันก็เยอะไงเพื่อนเขาก็ทำให้ก่อน มันก็เลยดูแรง แปะครับเข้า berserk บับบับบับจรวดอุ้ยตาย <laughs> สัตว์โดนฮายาฟันหมาดๆตายแบบงงๆไม่มี skill 2นี่หว่าเข้าไปทำไมวะเนี่ยกูเออ เจาะเกาะอาจจะไม่ work ละมันน่าจะเป็นแบบ carry DPS แล้วอะตอนเนี้ยลองยิงป้อมดิ แปะครับ ตายนะเรียบร้อยเอาจะ down เลยเหรอ <laughs> ป้อมแถมคนเอ้ยจรวดโคตรเร็วตอน berserk มันตีป้อมมาหาเหมือน van ได้เปล่าวะ ไม่มีถึงจะเพิ่มเลยอุ้ยเฮียทอน patch ใหม่ทำไมมันแรงจัง แปะครับยิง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 ครับหนึ่งกดไปเลยครับ แข็งจังอะ bijan มอร์นิ่งเลยเว้ย อุ้ยตายเลยสัตว์โอ้โหไอเนี่ยตัวคนเดิน nerf เนี่ยตัวนี้นะครับทุกคน เอาละครับถึงเวลาที่เราจะได้โชว์พลัง2 carry แล้วครับผมแต่ตอนนี้ UA แม่งทำพิษผมมากเลยครับแม่งแรงสัตว์ <laughs> แต่เรา2 carry ครับผมว่าเราไหว ถ้า ไม่โดนอะไรซะก่อนชิบหายแล้วไวโอจะโดนดูชุบหน่อยอาจจะต้องชุบ โอ้ Dark Slayer อยู่เยื้องบนด้วย จะทันนะเนี่ยว่าเราตีทันนะ แต่ผมว่าเราฆ่าบนก่อนไหมเออเราควรจะฆ่าบนก่อนนะ รับสลิงกันหน่อยเพื่อนจะทัน ไปจับว่ะ ตายสวยครับพี่แปะครับ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ผมแปะตีฟไอ้สับโอ้เฮ้ยไอ้เจ้าทอน มันโชว์ ยิงครับยิงตายหนึ่งครับเหลือ2คนแล้ว ไหว ไหวปะวะไหวเด ไหวผมว่าไหวเว้ย1-1ถอนมาดิแปะโชว์พลังเฮ้ยแปะให้โดนปั๊บ เรียบร้อยโชว์พลังไอ้สัตว์ Stuart อย่าตัวมันต้องชนะ carry ทุกตัวสิวะเพื่อนเฮ้ยโอ้โห โอเค ว่าฝั่งตรงข้ามมันมีตัวแบกอยู่2ตัวนะครับนั่นก็คือ UA ครับผมกับอีกตัวหนึ่งมันคือ ไอ bijan นอกนั้น ผมว่า ไม่สำคัญเท่าไหร่ถ้าจัดการใน2ตัวนี้ได้ผมว่าชนะเลยหลักๆก็ไอ UA นั่นแหละผมได้เกิดละ น่าจะป้องกันการถูกล้วงได้ระดับหนึ่ง ถูกล้วงจาก UA อ่ะ wave มัน auto ดันอ่ะมันชนะบนล่างบนกลางเราอ่ะ เฮ้ยอีอะพัด สวยอยู่ จับดิเล่นดิจับดิเพื่อน ตีสักตัวก็ได้ ไปยูเอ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  แปะครับยิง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 ครับอ้อยตายครับ เฮ้ยมีเกิดอยู่ครับกด2ครับยิงครับยิงครับกันกายภาพครับ berserk หมดเร็วโอ้โหช้าเกิน อุ้ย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 เคียวเคียวอยู่ไหนเคียวอยู่ไหน โอเค เฮ้ยผมว่าผมต้องไปช่วยเพื่อนว่ะเฮ้ยได้อยู่แล้วแหละ omen ตัวละครสุดโหดไอ้สัตว์ กูมีเคียวกูติดเคียวด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหไอ้ bijan น่าจะมาซัดผมต่อครับ ต้องให้เพื่อนกันหน่อยวะเฮ้ยรับหน่อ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 ยมันวนกลับมาเอาผมแน่ แต่เราน่าต้องตี dark นะมาเร็ว เฮ้ยไปทำบนทำไมวะเพื่อนแต่ต้อง8วิ อุ้ย dark ตัวใหม่ ใส่อะไรกว่าเดิมตีแรงกว่าเดิมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยรู้สึกตีแรงด้วยนะตัวเนี้ยช่วยกันหน่อยครับวัยรุ่น ผมตีนานมากผมว่าผมไม่ไหวไอ้สัตว์ dark มันโหดเกินไอ้อ้อยมาด้วย อยู่เลือดก่อนก็ได้วะออกทอยดีไหม <laughs> ผมว่าดีนะ ไอ้ชื่อเย่แม่งแรงจัดอะออกทอยเพื่อเย่ตัวเดียวผมมันหนังสือเขียวด้วยผมออกก็ได้วะ แรงจัดเลยว่ะเฮ้ยบนโดนปิดครับ ยิงนัดละ600ครับทุกคนเดี๋ยวจะเชื่อวะผมว่าผมต้องออกคีแล้ววะจริง แต่ไม่ได้เล่นรูนคี16แม่งก็ยิงไม่ติดคีอีกไหมเนี่ย ไอ้ thorne late game patch นี้อาจจะโหดด้วยนะครับมัน buff ทุก skill เลย เฮ้ยมัน flick โอเคกูตาย Berserk แล้วครับยิงครับ นี่ berserk แล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นวะแม่งต้องออกคีจริงๆแหละผมว่าตัวแม่งต้องใช้วะ <laughs> ไอชื่อยิงไม่แรงเลยว่ะทุกคน late game เฮ้ยได้ยูเอสวยจัดรับหน่อย กดแปะ flick ละสวยอ่ะน่าจะได้ dark เนี่ย โหแล้ว Dark อยู่ฝั่งเราด้วยครับโคตรโกง ดูดิเมื่อก่อน Dark มาอยู่ขวาไง แล้วถ้ามันมาอยู่ฝั่งนี้นี่ฝั่งเราโคตรได้เปรียบอะเพื่อนโซนหมดเลยเฮ้ยโคตรได้เปรียบเลยว่ะฝั่งเนี้ย ฝั่ง first pick ครับ โกงอยู่นะเนี่ย Dark เนี่ย เอาให้มันชนหน่อยอุ้ยเฮ้ยรับหน่อยเพื่อนโอ้โหอย่าให้มันชนกำแพงสักทีหนึ่งนะ Dark patch นี้ไม่มีเสกนี่หว่ามีแต่ buff สายฟ้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดผมว่าใช่มันต้องบังคับไฟนี่หว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มีเกาะขาวนะครับมีสายฟ้า แต่ฟ้านี่รู้สึกว่าจะรอบตัวนะไม่รู้ว่าดีขนาดไหนนะครับถ้าเป็นสำหรับ carry ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะแต่ถ้าแบบของ sup นี่โคตรดีอะแบบตัวลงตัวโล่ตัวชนโหดๆอะ เดี๋ยวก็ดูครับมันช็อตยังไงเนี่ยช็อตข้างๆเห็นปะสายฟ้าสีม่วงๆนะครับ ดูดีลีเลียเมเคแต่ลีเลียกูไปก่อนละกูแปะหายาด้วยไง ชุบหน่อยชุบหน่อยเฮ้ยสวย จรวดโคตรเร็วยิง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 จรวดโคตรเร็วยิง พอละเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยเหลือ2ตัวเอง แต่ก็ต้องถือทอยไว้ครับไอตัวนี้มันโหดไอยูเอเนี่ย ครึ่งหลอดผมตายปะวะไม่น่าตายปะมีทอยนะ ยีบบนกันยากมาก ฮายาออฟครับ โอ้โหนี่ก็มีทอยนะเว้ย มันคงไม่เอาเพลย์แบบเข็มเดียวตายหาทั้งทีมหรอกมั้งใช่ไหมกด2แล้วแปะครับจะได้ไม่โดน จรวดเร็ว เร็วเกินโอเคตายอ้อกูตายฝากเอ็นด้วยเพื่อนยูเอทั้งเกมเลย MVP ผมไม่น่าได้นะครับน่าต้องแบบลีเลียอะไรเงี้ยนะแต่ก็อย่างน้อยก็ได้รู้นะครับว่า Stuart มันเป็นยังไงนะครับผมนี่ก็เป็นการเล่น Stuart ในการลง rank Supreme ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับผมไม่เคยแอบเล่นมาก่อนเลยนะครับโอ้ไม่แปลกนะครับที่ MVP จะแบบไกลๆนะครับผมนี่อันดับที่3นะครับผม ก็เรียกว่าเพื่อนแบกนะฮะถ้าถามว่า Stuart ป่าดีไหมก็ส่วนตัวก็คิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัวเหมือนมันต้องใช้ flicker นะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าเป็น Stuart แบบสายเจาะเกาะดีไหมผมก็บอกว่าไม่เหมือนกันนะครับมันน่าจะต้องออกคลิกนะครับผม patch นี้เรียกว่าได้ลองนะครับผมสำหรับ patch นี้นะฮะ build item อาจจะต้องเหมือนพวกอารมณ์แบบลินดิส carry อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าถ้าเอามาเล่นป่าก็อาจจะต้องเป็นพวก Soul Reaver นะครับผมไม่ใช่ธนูนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า damage เนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับก็จบเกมมา damage ก็อยู่ที่แค่ 23% เองนะครับผมจริงๆผมว่าควรจะทำได้เยอะกว่านี้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นโจ๊กเกอร์ patch เก่านะครับผมแต่ว่าเรื่อง DPS ในการนัว fight เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นการดักฆ่าหรือว่าการดัก burst เนี่ยโจ๊กเกอร์ patch เก่าเรียกว่าเก่งกว่าเยอะมากเลยนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่น Stuart ป่าครั้งแรกใน Rank Supreme นะครับผมก็เรียกว่าตึงเอาเรื่องเลยนะครับผมสำหรับเกมแรกในวันนี้แล้วก็ patch นี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้และช่องนี้ด้วยครับมีความเห็นยังไงสำหรับฮีโร่ตัวใหม่อย่าง Stuart ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ